สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่ผมไปเลือกซื้ออุปกรณ์ที่จะใช้ใน การแคมปิ้งในคลิปต่อไป แล้วก็มีการทำอาหารลองหม้อใหม่ครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ครับเข้ามาแล้วครับ ครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ครับผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ มารีวิวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะแก๊สปิกนิกนะครับ สำหรับสายแคมปิ้งต้องมีนะครับแก๊สปิกนิกตอนไปป่าออกแคมป์นะครับ ลองจุดดู ปุ๊บนี่แก๊สของเราสำหรับไปปิกนิกกัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ คือนี่ครับเตาแก๊สเท่าไหร่
379 บาท
379
อ๋อ มันใช้ได้เลยเหรอ หรือว่าต้องเอาแก๊สใส่อีก
ต้องมีแก๊สอีกเนี่ยมันก็ต้อง
อ๋อแก๊สน้อยอีก
ตัวนี้มันสามารถต่อใส่ แก๊สบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เหมาะสำหรับไปพิกนิก ตัวนี้อะไร นี่ก็เตาแก๊สเหมือนกัน ตัวนี้มีกล่องให้ด้วยครับ
เก้าตัวมีกล่อง ไม่ใช่มันรุ่นเดียวกันบอกว่าอันนี้เขาเอาโชว์
เรา
เปิดดู
คล้ายกัน
แบบเดียวกัน
เดียวกันแต่ตัวนี้มีกล่องด้วยเอาเลยครับเอาตัวนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่ามันไม่กล่องตัวนี้เขาโชว์
นี่ครับผมจะเอาตัวนี้อันหนึ่งเตาแก๊ส แล้วแก๊สเราจะไปซื้อได้ที่ไหน
หาแก๊สก่อนไหม
ครับเดี๋ยวไปดูแก๊สอีกครับผม ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไม่แพง เก้าอี้เราจะเอาแบบไหนดี พับได้แบบนี้เนี่ย
เอาสีอันนี้หน่อย
เก้าอี้เราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ
มีสีเดียวเหรอ
เดี๋ยวอยู่อันละเท่าไหร่
อันละ99 บาท
99 บาท เอาตัวสูงไหม ตัวนี้เราต้อง ดูโต๊ะเราด้วย ว่าเราจะเอาโต๊ะ ขนาดไหน เท่มากเลยนะครับ สำหรับสายแคมป์สายปิกนิกนะครับ ตัวสูงอยู่ที่199ตัวเล็กอยู่ที่99 บาท
เอาตัวสูงตีอ้วน
เนาะ
ใช่
เก้าอี้นะครับ
ลองนั่งดูค่ะ ลองนั่งดู
นั่งได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเลย เอาตัวนี้สองตัวเนาะ
นี่ไงโต๊ะนี่ไงโต๊ะ โต๊ะน้อย
โต๊ะก็สวยนะ300 กว่าบาทเอง
อันนี้269 บาท299
เอาพูดเลย
อันนั้น345 บาท
นี่อะไร
345 บาท
ตัวนี้สวยกว่า
ไว้ตั้งกินข้าวเล่นหน้าบ้านก็ได้นะเนี่ยออกแคมป์ก็ได้ด้วย
แต่ไปแคมป์ครับ แต่มันมีแบบพับด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูแบบพับ
เข้า พอดีเลยงวับ
วับ
กดไลค์หน่อยค่ะ
ยอด
ค่ะ
จำครับจำ สำหรับ สายแคมป์นะครับผมมาเลือก
นี่อะไรเนี่ยนี่ไง
ตัวนี้ก็
ตอนนี้269 บาทแต่ว่า
เก๋ไปอีกแบบ
ต่ำ
นี่
กว่า
เห็นไหมแค่100 กว่าบาท
229 บาท
สายแคมป์ต้องมาโดน แบบไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเราไปปิกนิกมันก็จะไม่เหมาะ เพราะว่าเราน่าจะไม่มีไฟฟ้าไปบางที่ ก็ตัวนี้ถ้าไปจุดที่มีไฟฟ้าก็น่าจะใช้ได้ดีเป็นเตาปิ้ง ย่าง ราคาก็ไม่แพงนะ500 กว่าบาท เดี๋ยวเราไปดูพวกหม้อสนามอยู่ตรงไหนตรงนี้ มันจะเป็นตรงนู้นครับ ข้าวผัดนี่นะครับ
ไม่เท่ดิทอดไข่ดาวเหรอ
แต่มันเล็กไปนะเพราะเราเป็นสายทำอาหารครับ
นี่ไง
น่าจะเอาไป ตัวนี้เป็นแบบหนักเลย
เขาเอาไว้ปิ้งย่างหรือเปล่า
น่าจะเป็นกระทะเหล็ก
ไม่เขาไว้ย่างเนื้อ
ย่างก็ได้ทอดก็ได้ทำสเต็กก็ได้
เออ
เดี๋ยวเราลองเลือกดูครับ ตัวนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยม 300 บาท หนักเนี่ย เป็นกระทะเหล็ก สายคือ ราคาไม่แพง199 บาท ไปทำลุยๆกันนะครับ
ลุยอะไรมันสวยกว่ากระทะอยู่บ้านนี่
เลยตัวนี้คุ้มอ่ะ ตัวนี้499มีชุดเลยครับน้องๆมีกระทะใหญ่ใบหนึ่ง มีกระทะใบหนึ่งมีหม้อ แล้วก็มีกระทะไอตัวเล็กอีกอันหนึ่งตัวนี้น่าจะคุ้มกว่า499ได้3ใบนะครับ ตัวนี้เอาใกล้ๆวันออกทริปเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ครับ แล้วตัวนี้คุ้มกว่า
วันไหนคะ
แบบใกล้ๆออกสนามจริงๆก็มาเอา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเลือกซื้อในส่วนตัวที่จะจำเป็นก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านว่าจะได้อะไรกลับไปบ้างวันนี้ก็ฝากไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับอันนี้เดี๋ยวไปซื้อของก่อนโอเคครับบ๊ายบาย เนี่ยครับวันนี้ก็เก็บซื้อหม้อชาบู ตัวนี้เป็นหม้อแบบ มันแบ่งเป็นสองน้ำได้นะครับแล้วก็แก๊สปิกนิกตัวนี้เก็บไว้ก่อน ก็สะสมไปเรื่อยครับไว้พร้อมก็ออกแคมป์เลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เราไปทำเมนู ทดลองหม้อชาบูของเรา ชาบูแบบแบ่งน้ำได้นะครับเป็นสองอันเป็น แบบเนี้ยสแตนเลสอย่างดีนะครับ ครับเดี๋ยวไป ทำเมนูเย็นนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปชมกันครับ
โอเค
ครับผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับมารีวิวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะแก๊สปิกนิกนะครับ สำหรับสายแคมปิ้งต้องมีนะครับแก๊สปิกนิกตอนไปป่าออกแคมป์นะครับวันนี้เราก็ <laughs> งบประมาณเราได้แค่แก๊สปิกนิกก่อนนะครับแล้วก็ หม้อชาบูแบบสแตนเลสอย่างดีนะครับแล้วก็มีช่องแบ่งนะครับแบ่งใส่น้ำซุปได้สองช่องนะครับแล้วก็มีแก๊ส กระป๋องนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่4กระป๋อง3กระป๋อง120 บาทนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่379 บาทนะครับเป็นแก๊สปิกนิกเดี๋ยวมาแกะดูกัน แล้วก็หม้อใช้ได้ทั้งแบบ ไฟเตาแก๊สแล้วก็ไฟแบบ เขาเรียกอะไรนะ
ไฟฟ้า
แบบไฟฟ้าหม้อนี้600กว่าบาท629 บาทเป็นหม้ออย่างดีนะครับ แล้วก็ได้ ชาบูมาทำชาบูกันลองหม้อใหม่แล้วก็แก๊สใหม่วันนี้ ตัวนี้เป็นผง ไม่ใช่ผงเป็นน้ำหม่าล่านะครับเป็นทำแบบ วันนี้จะทำสองน้ำซุปเป็นน้ำซุปต้มยำครับหรือเอาน้ำซุปแบบ original แบบดั้งเดิมเอาเป็นต้มยำหนึ่งแล้วก็ น้ำพริกหม่าล่าหนึ่งนะครับก็ได้ผงหม่าล่าแล้วก็น้ำจิ้มมาส่วนหมูเอาไปแช่ไว้แล้วครับเดี๋ยวมารีวิวเตาแก๊สกันวันนี้นะครับ ก็จะได้มีกล่องด้วยนะครับแก๊สเรามีกล่อง นี่อย่างดีเลย แบบเท่เลยนะครับมีกล่องด้วย ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวที่วางเดี๋ยวลองมาประกอบกัน ก็ได้คู่มือการใช้คู่มือการใช้งานเตาแก๊สปิกนิก ก็บอกวิธีการใช้นะครับเดี๋ยวผมมาลองทำดูครับ แกะเลยของใหม่เลยนะครับ แก๊สนี้ผมดูจาก พี่ที่เขาขายนะครับมันก็จะใช้ได้2ระบบนะครับใช้ทั้ง แบบแก๊สกระป๋องเล็กๆด้วย แล้วก็จะมีข้อต่อที่ใช้กับ แก๊สถังแก๊สบ้านเราได้นะครับตัวนี้เป็นแก๊สถ้าเรา มีสายแล้วก็มาต่อมันต่อได้2ทางนะครับแก๊สตัวนี้ ครับแต่ตอนนี้ก็จะเก็บตัวนี้ไว้ดีๆกลัวมันหาย เผื่อเราได้ต่อแก๊สถังใหญ่นะครับ วันนี้เราจะต่อแก๊สกระป๋อง ตัวนี้ก็ใส่ตรงนี้ ก็ประกอบ ก็เหมาะสำหรับเอาไปปิกนิกก็น้ำหนักก็ไม่หนักนะครับเบา ตัวนี้ผมดูจาก YouTube มาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต่อได้ไหมนะ กระป๋องใส่ตรงที่ล็อกนะครับมันจะมีที่ล็อกแล้วก็เราก็วางเข้าไปแล้วก็มีปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกมันก็จะดันตัวนี้เข้ามา ปึ๊บเนี่ยครับแล้วก็ปิดฝาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เปิด ลองจุดดู ปึ๊บนี่แก๊สของเราสำหรับไปปิกนิกกัน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ราคา ตัวนี้แก๊สอยู่ได้120 บาทได้3ขวดนะครับส่วนราคาเตาแก๊สปิกนิกพร้อมกล่องอยู่ที่379 บาทครับตัวนี้ก็ได้แล้วครับแก๊สสำหรับไปปิกนิก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหม้อชาบู หม้อชาบูตรงนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ600 กว่าบาทครับก็ใช้ได้ทั้งระบบ ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้จะมีฝาได้ฝามา ฝาเป็นแก้วอย่างดีนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกครับ ก็ได้ฝามาหนึ่ง มีชั้นมีหม้อนะครับ ว้าว วันนี้เราก็จะมาลอง กินชาบูเลยนะครับ ก็น้ำหนักก็เบาตัวนี้ก็ไว้สำหรับไปออกแคมป์ไปปิกนิกหรือว่ากินในบ้านได้ ก็สามารถใส่น้ำซุปได้2ฝั่งเป็นสแตนเลสอย่างดีครับมีฝาปิด วันนี้เราก็จะมาลองหม้อใหม่กัน ด้วยเมนูชาบูตอนเย็นนะครับ ปึ๊บโอ้โห แจ่มแมวแวววับกับชุด ออกแคมป์ของเรา ว้าว ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินชาบูเดี๋ยวค่อยมารับชมตอนชิม ชาบูกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็รีวิวของที่จะ ใช้ในการออกแคมป์จะมีเตาแก๊สกับตัวนี้เป็นหม้อนะครับ ก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับที่ผม จะต้องเตรียมนะครับก่อนไปออกแคมป์ก็เดี๋ยวจะ ซื้อมาเก็บไว้ไปเรื่อยๆนะครับก็เหลือพวก โต๊ะพวกผ้าใบอีกนิดหน่อยครับ ก็ส่วนเต็นท์อะไรก็มีครบหมดแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาตอนเย็น มาดูเมนูลองหม้อใหม่เมนูลองอุปกรณ์ใหม่อีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ครับวันนี้ก็ มาลองหม้อใหม่นะครับ หม้อแล้วก็ สายแคมป์นะครับสายแคมปิ้งต้องมีนะครับ เตาปิ้งนี่แล้วก็หม้อใหม่วันนี้มาทำเมนูชาบูนะครับ ชาบูหม่าล่านะครับ ก็ตัวนี้เป็นน้ำพริกหม่าล่านะครับ มาดูหม้อหน่อยทำไมได้ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับทำแบบง่ายๆครับ หม้อเป็นแบบสองน้ำซุปนะครับแยกน้ำซุปได้ฝั่งนั้น เป็นต้มยำนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นหม่าล่า ทำแบบง่ายๆครับวันนี้มาลองหม้อกัน รอให้มันเดือด เตาแก๊สใหม่ของเรานะครับ เปิดเลยครับ ครับน้ำจิ้มก็ง่ายๆครับซื้อเป็นสำเร็จขึ้นมาเลย2 ขวด2ยี่ห้อ ก็เดี๋ยวมาชิมกันยาวๆเลยครับชิมกันยาวๆ น้ำจิ้มเราแบบผสมเลยนะครับ ว้าว สายแคมป์ ต้องมาโดนนะครับ เสิร์ฟไปเลย เอาไว้ไปออกแคมป์ครับวันนี้มาลองอุปกรณ์ใหม่ครับผม จะมีเสียงรถวิ่งเยอะเลยครับติดถนน บล็อกโคลี่ นี่เห็ด ว้าวเอ้ยน่ากินมาก เยี่ยม หม้อใหม่ครับน้องๆ ใกล้ๆใกล้ น้ำพริกหม่าล่าข้นๆนะใกล้ๆครับ จัดจ้านมากครับ หม่าล่ารสนี้โอ้แซ่บแซ่บ อร่อยด้วยอร่อยมากเลย แซ่บครับแซ่บ อุปกรณ์ใหม่ ไม่อยากคิดไปบรรยากาศฟินๆนะครับ ตั้งแคมป์ ปิกนิก จะสุดยอดขนาดไหนครับ ครับครับ สองน้ำซุปนะครับ ฝั่งนั้นเป็นต้มยำมาให้แฟนผมกิน ผมต้องหมาล่าโดนๆ เอาเข้ามาแล้วครับครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ไม่ใกล้หน่อยมันจะไม่ได้ยินเสียง
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จอเจเจเจฟาร์มนะครับ มาแล้วครับกับข้าวมาแล้ววันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กินยาวๆไปครับบ๊ายบาย